สวัสดีนะครับเปิดตัวกับเจ้า ยู ดี ยู ดี มีแหง ทีมงานสอเติมทรัพย์ครับ ซี เอ หกล้อซิ่ง เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ เอาสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ขึ้นบอชันชันจอจอครับ ทีมงานนี้บอกเลยว่ามีแต่เกียร์อีตันครับ เอ๊ะทำไงจะเห็นแมคโครขุด โอ้ฝนจะมาแล้ว โอ้นี่ตรงนี้ครับ อู้ อ๋อ ยืนแบบหวาดเสียวเลยครับงานนี้ อืม อยู่กับเจ้าวันโวครับ ปุกกี้ใหญ่ๆ ไม่คันละ ไป สบายสบายครับงานนี้ มา สองหนึ่งสองครับ สายหอน ไม่แน่ใจว่ากีตันหรือเปล่านะคันนี้ ลืมแล้วครับ หลวงสุดบูมเลยครับ มาทีไรเจอแต่วอลโว่ขุดครับ ไม่เจอแคทขุดสักทีครับทีมงานนี้ ยืนแบบเสียวๆเลยเก็บสระแล้วครับ ยังอยู่ที่อรัญญประเทศครับ บ้านไรไม่ทราบได้ครับบ้านนี้ โอ้ ดูครับ ลึกอยู่ ประมาณ ประมาณแปดเมตรครับ ถึงไหม เอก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  สวัสดีไปยังทีมงาน ซี เอ ครับ โอ้โห อุ้มเต็มเต็มครับ นี่ ไป น่าจะอีตันนะครับนี่ นี่ อืม อ่อนจัดครับ เอา รอก่อน
ตรงที่เราเหมาไว้มัน
ครับ
เออเขาไม่ให้ลง ไม่ให้ลงเราก็เขาเลยเอาเป็นเที่ยวทำทางซื้อซื้อทำทางลง
อืม นี่ จานเล็ก จานเล็กครับ ควบคุม control ขับรถมานานยัง ป๋าจาน
สี่ปีกับห้าปีแล้วครับ
สี่ปี
มาอยู่นี่นะ
โอ้ย แต่ฝีมือเนี่ย กี่ปีแล้ว
ก็ ก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบกว่าบาท
ขับแต่แมคโครอย่างเดียวเลย
ยี่สิบ ครับแต่ไม่โคอย่างเดียว
จัดหนักคันนี้หน่อยสิ เนี่ย คันเนี้ย <laughs> เกียร์ตันหรอไง เกียร์ตันไหม
ธรรมดา
อันนี้เกียร์ธรรมดาเหรอ
ครับ
อืมไป
ไอ้คันตะกี้ที่ไปได้
อันนี้ขึ้นบ่อไหวไหมนี่
ไปครับ
อืม ไป ลงมาคุยกันครับ จานเล็ก โอ้โอ้โอ้ระวังเออ แกบอกว่า อู้ ถ้ารีบมาในนู่น ได้ช็อตเด็ดเยอะครับ นู่น ปีนบ่อมาจากนู่นเลยครับ เอามาดูว่าจานเล็กครับใส่กี่ตักครับ หนึ่งละ โอ้โห ดูแกอุ้มดินดิ สอง แกตักมีแต่เต็มปุ้งกี่เลยนะ มีแต่อุ้มมาเลยนะ ไม่มีแบบครึ่งๆนะครับ นี่ดู สาม อืม นี่สุดบูมเลย สี่ สี่ตักละห้า น่าจะห้าตักครับ โอ้ ห้าตัก ห้าตักนี่งานเหมาแล้ว นี่ไป สบายสบายครับ วิ่งไกลพอสมควรครับ เอามารับชมกันต่อครับมาแล้วครับเมกา สองหนึ่งสอง ป๋าแกบอกว่าแกขับมาก็ยี่สิบปีแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ขับมาตั้งแต่อายุยี่สิบ ตอนนี้อายุห้าสิบห้า โอ้สายตาแกยังดีอยู่ โอ้ ไม่มีครับตักแบบครึ่งๆ <laughs> ต้องรดน้ำด้วยครับ นี่ไม่รดไม่ได้ครับ ไป อ๋อรถอะไรเข้ามานะ ซื้อดินหรือเปล่า นี่ โอ้ รถคอก รถช่วงยาว นี่เปิดฝาท้ายเลย มามา น่าจะร้อยเจ็ดห้าคันนี้ กี่ตักดีป๋าคันนี้ วอลโว่เนี่ยดินแข็งนี่สู้ดีครับ ถ้าใครเคยดูคลิปวอลโว่เจาะดินดาน ปั๊มแรงจัดครับ อืมสายพาน เอ บี ร้อง เอาอีกแค่ตักไหม ไป เอ เหมือนมีสโลครับ นี่ ขึ้นแบบช้าๆ สโลแน่นอน นี่ สบายสบายครับ มีแต่เจ้ายักษ์ครับโซนนี้ คันนี้ ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้ยางเก้าครับ สิงห์ไฮเทค ทรงก็พอดีเลยคันนี้ จงอางทรงโค้งครับ เออกำลังสวยเลย ฝาข้างหกสิบลอน เสา เสาประมาณเก้าสิบครับ ระแนงสองไม้ ทรงได้ครับคันนี้ เหมือนฝนจะตกครับ เมฆกำลังก่อตัว โอ้มาอีกคันแล้วครับ ฟูโซ มามาลูกเป้เข้ามาเลย โอ้ฟูโซ่ครับ ยางอะไรเนี่ย ยางแปดหรือเปล่าเนี่ย ไม่แปดก็เก้าเก้าหรือเปล่า โอ้ยางแปดสองห้าครับ ไป สบายสบายครับ มา มียางแปดวิ่งด้วยครับงานนี้ ทรงนี้น่าจะมาจากโซนชุมพลบุรี เจ้าไฟเตอร์ คอยดูกระบะขนาดนี้ครับใส่ ห้าตักจะขนาดไหน เออ กระบะฝาข้างห้าสิบครับ ความยาวก็สามเมตรหก ความกว้างน่าจะสองเมตรสิบสอง สองเมตรสิบสาม อืม สองตักแล้ว เกือบเต็มแล้วครับสองตัก นี่ดูครับ เมฆกำลังก่อตัวครับ อืม อีกตักหนึ่งก็เต็มแล้วนี่ สี่ตักดูเรื่องเนี่ย โอ้โห สีตาก็เต็มแล้ว โอ้ย พอแล้วมั้งป๋า <laughs> ต้องใส่เท่ากันครับห้าตัก เออเอา พอไป หก เอ็ม หกหนึ่งครับ นี่ดูครับ นี่ห้าตักครับ มือจงอางเลย เอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายกับคันแรง นะครับร้อยเจ็ดห้าเกตันครับ กีร็อก ขึ้นบอลนี่สบายสบายครับเกตัน นี่ โอ้เกียร์ถอยนี่เหมือนสโลครับ เกตันนี่ก็ ลูกหนึ่งก็ประมาณ แปดหมื่นครับ สวัสดีครับ อ่า ที่ไหนที่ไหน อ๋อ อันนี้เกตันใช่ไหม ฮะ เคยรีวิวดูอยู่คันนี้ ตอนขึ้นบ่อ นานมาแล้ว เกตันก็จะมีแปดนะครับแปดเกียร์ มีพิเศษด้วยหรือเปล่านะใช่ไหมมีพิเศษด้วยแล้วก็เกียร์ถอย เดินหน้าแปด เอ้ยใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่โล ห้าหกเจ็ดแปดไฮ โอ้ ไป โอ้โห ยูดี ปิดท้ายพอดี บาย โอ้ ช้ามาก ดู เหมือนสโลเลยครับ อันนี้หนึ่งพิเศษหรือเปล่า เอาละครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับ สวัสดีครับ